มาช่วยแชร์จอผมต่อทีครับเพื่อนจะได้ดูต่อได้เลยเดี๋ยวผมดูรูนตัวนี้ให้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องลงไปเล่นกับลูกละ
พี่กิฟต์ครับ
พี่กิ๊ฟไม่ได้เปิดไมค์
พูดเลยครับ
อ้าว
อ๋อ
เปิดแล้วครับ
พี่กิฟต์พอจะตั้งให้มันเป็นอีกแบบนึงได้ไหมครับความชัดไอเนี้ย วิดีโอน่าจะต้องตั้งเป็นจาก smooth เป็นแบบ
เอาประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันค่อยๆไหลหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ชัดยัง
น่าจะชัดแล้วครับชัดแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวจะพยายามไม่เลื่อนเยอะนะมันจะได้ชัดๆนะเมื่อวานเราดูกันน่าจะอยู่แถวๆประมาณนี้นะ ที่เราประเมินกันไว้ว่ามันจะลงเป็น B แล้วก็ขึ้นไป C ทำ non standard correction small x base ในชุดแรกก็เป็น zigzag ใช่ไหมครับ A B C X A B C X นี่นะแล้วเราลองวัดดูว่าการ correction การ retracement ของมัน นี่ลงมาถึง50นะชุดนี้ X ชุดนี้นะลงมา50แล้ว X ชุดนี้ล่ะ X ชุดนี้ลงมาประมาณสัก ยังไม่ถึง33นะก็ไปแล้วนะ bullish มากนะ นี่ นะไม่ถึงไม่เกิน 38.2 มีโอกาสเป็น correction ลงมาแล้วเป็นคลื่น X นะชุดนี้พอมัน retrace ลงมาเยอะนะชุดนี้มันเลยไม่ทำเป็น zigzag อีกเป็น flat เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาดูในส่วนของชุดหลังชุดนี้อย่างเดียวที่เป็นสี ม่วง นี่ เห็นไหมเป็น A B C เราจะหาเป้าตรงนี้ได้ยังไงแล้วหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่ศรีเขาหาเป้าตรงนี้ได้ยังไงวะ ก็ง่ายๆครับการพิจารณา correction flat สอนไปแล้วนะเราอยากรู้ขา C นะเราก็ต้องวัดการ retracement ของมันขึ้นไป
แม็กแล้ว
นี่ครับ 161.8 นะ คือได้สูงสุดไม่เกินนี้ จริงๆตรงนี้เนี่ยมันได้หมดนะจะขึ้นมาแค่ไหนตรงนี้ได้หมดเพราะว่า ขอให้มันเกิน33อ่ะ retrace ขึ้นมาเกิน33เนี่ยมันสามารถเป็นคลื่นได้แล้วนะแต่อันนี้มันเป็น weak B ใช่ไหม ตรงเนี้ย เป็น weak B เพราะฉะนั้น weak B เราก็เห็นบ่อยๆนะที่มันจะมาแถวๆนี้
ใช่เหรอครับพี่ผมว่ามันเกินครึ่งนะ
ทั้งชุดเลย แล้ว week B อันนี้เป็น คลื่นปรับ นะ ที่ไปได้ขา C เนี่ยไปได้ ไม่เกิน 161.8 แล้วก็ผมก็ตั้งไว้ตรงนี้นิดนึง ต่ำกว่าเพราะว่าเมื่อวานพยายามตั้งที่ 61.8 ผมตกรถทุกตัวนะก็ลงมาประมาณ 50 บ้างเฉียวๆจะ 61.8 บ้าง ตอนนี้ NT ผมอยู่ 9.299 นี่ อยู่ตรงนี้ ปลายเส้นนะครับ เส้นสุดท้าย ที่มันขึ้นไป
สุดยอด
นะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะลงมาทำ4เนี่ยจะปรับลงมาลึกขนาดไหน ถ้าเกิดขึ้นไปบูลลิชขนาดนี้เราวัด ลงมา รอเลย
ไมค์ใครดำน้ำหรือเปล่าครับ
คุณกิฟต์ครับจอคุณกิฟต์ดูมันเบลอๆไหมครับรู้สึกไหมครับ
เพราะปกติครับผมเวลาไลฟ์ในตัว Discord เนี่ยมันจะแบบต้องใช้เวลาในการปรับความคมชัดของวิดีโอนะครับ
มันตั้งได้นะครับให้มันเป็น
ชัดชัดชัดอะครับ
read textability อะครับหรือ read อะไรสักอย่าง
โอเคครับ
นั้นเป็นเพราะว่ามันไปแชร์ต่อโดยแล้วมันเลยยิ่งหนักเพราะว่า
อ๋อของผมชัดอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวนะไปปรับยังไงวะเนี่ย
ตอนที่ผมดู YouTube ก็จะเหมือนเบลอๆเหมือนกันครับเป็นเหมือนกับผมครั้งก่อนเลยครับ มันแบบมันไม่
แสดงว่าอันนี้
ค่อย smooth ครับ
น่าจะอยู่ที่เน็ต ตัวเอง
อ่าไม่ ผมเคยเป็นครับผมลองไปเปลี่ยนภาษาดูมันก็จะชัด
YouTube อันไหน
เมื่อก่อนผมก็
ตอน YouTube แอบเบลอร์จริงนะพี่
เอ๊ะ ใช่ครับผมก็มองว่ามัน
ในไลฟ์มันต้องเบลออยู่แล้ว มันไม่ชัดมากหรอกในไลฟ์
เนี่ยพี่ดูของพี่มาร์คดิชัดแจ๋วเลย
ใช่ครับ
พี่มาร์คเขาตั้งไว้เป็นไอ read อันนั้นปะ text readability ปะ
ใช่ ครับ
Better Check Reachability อ่ะโอเคแล้วผมทำให้ใหม่ละ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะดีขึ้น
ชัดแจ๋วครับตอนนี้
โอเค
ครับ
เนี่ยตอนนี้อยู่ที่เราประเมินแล้วว่าถ้าเราได้ short มาข้างบนเนี่ย เราจะปิดที่เท่าไหร่เป้าผมก็ มองไว้แถวนี้ครับประมาณ50นะ เพราะฉะนั้นลงมาตั้งแต่โซน 38.2 เนี่ย ผมคงแถวนี้ผมก็เอาละ
มีคำถาม
เราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาเอากลางๆ 20% มีโอกาสจะเป็นไปได้ตั้งแต่เนี่ยสัก33 20% แถวๆนี้ทั้งชุดเลย โซนนี้ที่จะเป็นโซนซื้อกลับ นะแล้วก็คงสลับไปเปิดหน้า long แทนไปกิน wave 5อีกทีหนึ่งก็ กาว wave 5รอไปก่อน แถวนี้ก็ขายใหม่ เปิด short รอลง2ใหญ่ นะขึ้นมาเป็น1ลง2ก็มีโอกาสครับแถวแถวนี้ ถ้ามันจะเลยขึ้นไปก็มีโซนเท่าไหร่ครับ 78.6 88.6 100 ถ้าตลาด bullish มากมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเหมือนกัน แต่ที่เราเจอบ่อยๆก็จะอยู่แถว 61.8 78.6 ผมก็จะเข้าตรงนี้ไม้หนึ่ง ไม้ short นะ เข้าตรงนี้อีกไม้หนึ่ง ข้างบน ถ้า100เนี่ยผมไม่ถัวนะ ผมถัว127เลย ถ้าจะขึ้นขนาดนั้น นี่ครับ 3ไม้ แต่ต้องรู้ก่อนว่าถ้าเกิดจะเล่นถัวนี่คุณจะต้องทนแดงไปได้ 34% อันนี้ไม่รวมเลเวลเลทนะครับ ถ้าเล่น 10x เนี่ย คุณจะลบ 300% นะ เล่นแค่ 10x นะ มี10ไม้2ไม้แรกที่ขึ้นที่เข้าไว้เนี่ยยังไม่ได้ถัวนะ ถ้ามันขึ้นแถวนี้คุณจะลบ 340% นะโดยประมาณ ซึ่ง ถ้าบอกว่า อย่างนั้นเข้าตรงนี้ไม้หนึ่งเข้าตรงนี้ไม้หนึ่งแล้วไม่อยู่ stop ออกดีกว่านะ เพราะว่าตรงนี้ ถ้าผิดพลาดตรงนี้ ค่าเฉลี่ยที่เข้ามาจะเข้ามาตรงนี้ บอกว่าเกิน100 stop ออกแล้วยังโดนตั้ง 14% เล่น 10x โดน 140% นะ หรือว่าจะเอาใหม่ บอกว่าเข้าตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ stop ออกเลยหลุด 78.6 stop ไปตั้งแต่แรกเลย หรือบางคนบอกว่า stop 5% อันนี้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะ ว่า เรา เป็นนักลงทุนนักเล่นแบบไหน แต่สำหรับผมผมเข้า2ตรงเนี้ย ก็จึงถือว่าเป็นไม้เล็กอยู่นะ ผมทนแดงได้นะครับ 150% ผมก็ทนได้นะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง ผลสุดท้ายเนี่ย entry ผมจากเฉลี่ยมาตรงนี้ entry ไม้ short ผมจะกลายมาเป็นตรงนี้แทน นี่ ถ้าได้เข้า3ไม้นะ entry ผมจะอยู่ตรงนู้นแทน
ไม้พี่เท่ากันป่ะครับ
2ไม้นี้เท่ากันครับ ไม้นี้ต้องใหญ่เป็น
สองเท่า
เท่ากับ2ไม้นี้รวมกัน
อ๋อไม่ได้เป็นสองเท่าเป็นเท่าเดียวครับ
ใช่ๆผมตัวแค่1เท่า
มีแต่พี่มาร์คเหรอครับใช้แต่มาร์ติงเกล
ผมถัวหนักขึ้นเรื่อยๆครับ
ถั่วหรือถมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮะ ตอนแรกถมครับเดี๋ยวนี้ถุยมันออกไปแล้วครับ เออ
ซึ่งถ้าซวยแบบนั้นจริงๆแล้วขึ้นมาถึงตรงนี้
โอเคครับ
แล้วจบเพิ่งมาจบหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับว่า ระหว่างทางที่ผมผิดทางเนี่ยผมก็เก็บนะแต่ผมเก็บแบบรู้นะว่าตรงผมจะเก็บตรงไหนผมคำนวณไว้หมดนะตั้งแต่แรกนะ ต่อให้มันขึ้นไปถึง 161.8 ราคามันไปตรงนี้จริง entry ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะขาดทุนนะตอนที่ผมได้ถัวไม้นี้แล้วราคาวิ่งขึ้นไปข้างบน 26% ผมเล่น 5x เนี่ยผมจะลบอยู่100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าจะเล่นแบบนี้ได้ต้องมีเงินมาเติมพอร์ตนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะเก็บไม้สุดท้ายนะ อีกไม้หนึ่ง ซึ่งตรงนั้น position จะเริ่มใหญ่แล้วสำหรับผมนะถ้าเข้าไป4ไม้เนี่ยเริ่มใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าไป4ไม้เนี่ย entry ของผมจะกลายเป็นอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นที่ล่าสุดนะหลังจากที่เข้าไป4ไม้จะอยู่ตรงนี้นี่คือไม้1ไม้2ไม้3ไม้4มันจะไปเรื่อยๆไหมครับไปเรื่อยๆไม่ลงมาเลยได้ไหมเป็นไปไม่ได้เนาะ ผมตามไปถึงนี่แล้วไงต่อครับ นี่ขึ้นมาต่อให้ซวยเลยนะนี่เรียกว่าน่าจะทำ
ห้าขยาย
double extension ได้ไหม น่าจะได้นะเพราะว่า 3มันน่าจะทำ extension
อ๋อมี พี่ตีครับมีเพื่อนถามมาว่าเราสามารถเจอ double extension ได้ใช่ไหมครับไม่จำเป็นจะต้อง extend แค่ตัวเดียว
ได้ครับแต่ว่าตลาดจะต้อง bullish แบบพิเศษนะมันเป็นระดับของ very rare นะครับหายากมากนะการขึ้นเป็น double extension เหรียญที่ทำมาก็จะมีพวกเหรียญเกมช่วงที่ FOMO เหรียญเกมกัน นี่น่าจะ double extension แล้วผมตามได้ถึง double extension นะ นี่5ยาวกว่า3ไปอีกโคตรเยอะนะครับ เนี่ยผมตามได้ถึงนี่นะอยากขึ้นขึ้นเลย สมมุติว่าผมซวยนะ เข้าไม้แรกไปตั้งแต่10ดอลลาร์เนี่ย แม่งขึ้นไปอีก 50% นะที่15ดอลลาร์เนี่ยผมตามได้หมด ขึ้นไปถึงข้างบนเสร็จมันก็ต้องย่อลงมา2และ entry ผมอยู่ตรงนี้ นี่ครับลงมา50 61.8อ่ะให้ลงมาเร็วเลยลงมาแค่38.2พอซึ่งไม่ค่อยเจอนะ1 2ลง38.2ยกเว้นว่ามันเป็นพวก triangle มันอาจจะลงมาสักประมาณแถวๆนี้นะขึ้นเป็น A B C D E ยังไงมันก็ต้องลงต่ำกว่า entry ผมแต่ถ้าเป็นปกตินะลงมาสัก50 61.8ผมให้ครึ่งช่องเลยระหว่าง50กับ61.8นี่ครับกำไร
นี่คืออย่างเร็วในการจบสองนะฮะ
38% นี่คือการเล่นแบบถัวนะ ไม่เคยอธิบายให้ฟังชัดๆนะครับว่าการเล่นแบบถัวยังไงการเล่นแบบถัวไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปแล้วพอมันวิ่งหน่อยแล้วกูถัวละวิ่งหน่อยแล้วกูถัวละถัวไปเรื่อยๆนะถัวไปไม่รู้ว่าถัวไปทำไมถัวและ entry อยู่ตรงไหนก็ไม่ได้คำนวณอันนี้ผมรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าผมเข้าตรงนี้ อุ้ย อะไร ผมเข้าไม้แรกตรงนี้ N ตอนแรก entry ผมอยู่ตรงนี้ เปลี่ยน อันนี้ entry ที่เข้าไม้แรก entry อยู่ตรงนี้เข้าไม้ที่สอง entry อยู่ตรงนี้เข้าไม้ที่สาม entry อยู่ตรงนี้เข้าไม้ที่สี่ entry อยู่ตรงนี้ ผมคำนวณระหว่างทางผลนะว่าแผนการเล่นในการ short ตรงนี้ถ้าเกิด short แล้วมันไม่ลงผมตามเท่าไหร่สมมุติตรงนี้ผมรู้แล้วผมใช้เงิน 2,000 ดอลลาร์ ต้องคำนวณหมดนะครับ ถ้าจะถัวนะ
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเตรียมตัวก่อนนะครับพี่ศรี
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเสร็จพอดีแล้วครับพี่มาร์คมาต่อนะ เข้าตรงนี้ 2,000 ดอลลาร์เข้าตรงนี้อุ้ย เข้าตรงนี้ผมต้องใช้ 2,000 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นไม้ต่อไปตรงนี้ผมต้องใช้เท่าไหร่ครับ 4,000 ดอล ไม่นับรวมที่จะต้องเติม margin มาอีกนะ ระหว่างนี้ถ้าเข้า2อันนี้แล้วไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยส่วนของ margin ข้างนอกที่ผมจะต้องเติมระหว่างทางที่จะรอตรงนี้อาจจะต้องใช้เงินประมาณสัก 4,000 ดอลลาร์
เท่าหนึ่งไปเลย
เติม margin อย่างเดียวนะเฉพาะการเติม margin เพราะเราต้องทนไปเท่าไหร่ครับ ทนการสวิงของราคาขึ้นไป 40% นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่สามารถกดให้เลเวลเลทต่ำกว่า 2x ได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะที่จะทนไว้ได้ถึงขนาดนั้น ใช่ไหมตรงนี้อาจจะมี 4,000 ถึง 6,000 ดอลลาร์นะในการเติม margin เติมไปมากกว่า1เท่านะครับ ของ margin เดิมนะผมว่าเติมไป1เท่าเหลือ 2.5 ตรงนี้ต้อง 6,000 ถึง 8,000 นะไม่ใช่ 4,000 6,000 6,000 ถึง 8,000 ดอล แล้วก็มาถัวตรงนี้อีก 4,000 ถ้าตรงนี้ถัวแล้วไม่อยู่ ตรงนี้คุณจะต้องเติม margin อีกอย่างต่ำๆน่าจะประมาณ 8,000 ดอล 6,000 ถึง 8,000 นะแถวๆนี้ 6,000 ถึง 8,000 เหมือนกัน 4,000 ดอลเติมไป2เท่า 8,000 8,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ อันนี้ข้างตรงนี้คือ margin นะทำเป็นสีส้มให้แล้วกัน สีเหลือง นี่คือเฉพาะ margin นะที่จะต้องเติม แล้วไม้นี้ไม้สุดท้ายต้องใส่เท่าไหร่ครับ 8,000 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าไม้นี้ยังไม่อยู่ข้างบนคุณจะต้องเติม margin อีกเท่าไหร่ครับ 16,000 ดอลลาร์ถึง 200,000 ดอลลาร์ 20,000 สีเหลืองคือ margin ที่ต้องเติมนะระหว่างการถัวไม่ใช่มีตังถัวอย่างเดียวนะครับ แต่นี่คือคุณทนการผิดของราคานับตั้งแต่เริ่มวางไม้แรกไปได้ 50% short ที่10อ่ะ เจอที่15ขึ้นมาตั้งครึ่งหนึ่งอีก 50% ไม่แตะเพราะฉะนั้นจะมีสิ่งที่มาช่วยได้คือถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไป หลุดตรงนี้ไปสักประมาณตรงนี้ ตรงนี้ผมถึงจะเริ่ม hedge นะนี่ผมจะ hedge ขึ้นไปนะครับคือเปิดลองสวนพอร์ตตัวเองนี่แหละทำการ hedge พอร์ตตัวเองตั้งแต่หลุดโซนนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเงินที่เราได้กำไรมาจากช่วงที่เราทำการ hedge เราจะเอามาเติม margin ก็ได้เราจะเอามาเติม position เราก็ได้นะเอามาเงินเอามาเติม margin ก็ได้เอามาใช้ตรงนี้
ไม่เคย
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
จะไปอาบ วันนี้ก็ไม่ว่างอีก
นี่ครับ
สวัสดีครับ
คอนเซปต์วิธีการคำนวณนะการเล่นถัวคิดเยอะนะครับคิดเยอะไม่พอนะไม่ได้บอกว่าต้องมีตังค์เยอะนะแต่ว่าคุณต้อง manage เงินให้ได้ไม่ใช่มีเงินอยู่นะแล้วตรงนี้มีเงินอยู่ 2,000 ดอลลาร์แล้วคุณมาเปิดตรงนี้ 2,000 ดอลลาร์แล้วก็จะมาเล่นถัวไม่ได้นะถ้าเกิดตรงนี้มี 10,000 ดอลลาร์มาเล่นถัว 2,000 ดอลลาร์นี่ก็สู้ได้กี่ไม้ผมว่าสู้ได้เต็มที่ก็ถึงโซนนี้นะหลุดโซนนี้ไปไม่ไหวแล้วต้อง stop ออกอันนี้ต้องอยู่ที่การ manage เงินนะครับต้อง manage เงินให้มันทนต่อการที่เราไปผิดทางแต่ถ้าเราทนได้เราทำได้ entry แรกเนี่ยนะเปิดไปที่10 ดอล entry สุดท้ายที่คุณจะอยู่เนี่ยประมาณ13 ดอลลงมานี่กำไรยับยับนะเพราะไซส์มันใหญ่มากการถัวขึ้นไปคำนวณประมาณนี้นะครับคอนเซปต์ก็ประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพนะว่าการถัวแบบมีแบบแผนเล่นยังไงนะครับ